ไม่ใช่สองกล้องสองหน้าว่างนี่
อ๋อ เฮ้ยไปบอกเขาแล้วเรียบร้อยแล้ว
บอกเขาว่าอะไร
ที่บ้านมีปาร์ตี้เสียงมันจะดังหน่อยนะครับ
เอานะเอานะสามสองหนึ่ง
พวกเราก็พอดีได้เห็นโครงการดีๆจากทาง MU Channel นะครับ
ขออีกรอบนะพี่
การที่เรานำขวดพลาสติกมาครับ ในขนาด
เท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอให้เป็นขวดพลาสติกอะ
ได้เขาจะนำขวดพลาสติกมากับพวกขยะพลาสติกต่างๆ เช่นฉลากตามขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พวกเนี่ยครับอย่างนี้คือเรากินข้าวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของพวกที่เป็นของอาหารที่มันมีกลิ่นอะไรเงี้ย เราควรที่จะล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้มันดี แล้วก็ทำให้มันแห้งครับ ก่อนที่จะนำมันยัดใส่ในขวดนี้นะครับ เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่นนท์มันจะมีสิ่งที่ห้ามใส่ไปในนี้ด้วยมีอะไรบ้าง
อ่า พวก ก่อนเลย
<laughs> โอเคพี่นนท์พี่นนท์ดูไม่ได้เตรียมงานมาเลย
ไม่ได้เตรียมมา
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ไปไป
โอเค ก็สิ่งที่ต้องใส่ห้ามใส่ไปนะครับ เช่นพวกกระดาษ เอ่อขยะที่มันอันตรายพวกถ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกถ่าน
อะไรอ่ะ
เศษผม
เสร็จเออ
จริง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 ๆเศษผมไม่ได้
เอามาทำอะไรกันผม
เอาไม่ได้อะเผื่อบางคนเนี่ยแบบไปเก็บมาจากถอนท่อท่อน้ำ
โอเค
เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นนมั่วเนี่ย
ไม่ได้
โอเค
เข้าต่อดิ เร็ว
เดี๋ยวเรามาสาธิตการทำให้ดูเลยนะ
ครับผม
ว่าทำยังไง มาเริ่ม เลยยัด
หัน
โอ๊ย
น้ำตาเพื่อนไหลแล้วเนี่ย
อ่ะยัดดิยัดดิโอเคยัดนะโอเคไปไป สุดท้ายสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายอึ๊บเลยนะ
ประมาณหนึ่งสองสามอึ๊บหนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคนะฮะ ขอเดียวดิเอาเร็วเร็วเร็ว
เอ้ยให้ให้โอมแป๊บนึงให้โอมแป๊บนึง
สามสองหนึ่ง
โอเคครับสุดท้ายเราก็เสร็จนะฮะ EcobricksChallenge ของพวกเราสนุกนะจริงๆมันได้ออกแรงได้ออกออกกำลังกายเลยเหงื่อเยอะมาก
แต่แต่นานนะ
แต่นานหน่อยก็คือเราควรที่จะหาถุงพลาสติกจากในแต่ละวันของเราอะเก็บเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอมันเริ่มเยอะก็ลองเอาเออลองเอามาใส่ในขวดดูแล้วก็จะมีลิงก์ว่าให้ส่งไปทางไหนตรงนี้นะขึ้นมาตรงนี้ โอเคต่อไปคนที่เรา challenge คนต่อไปก็คือ เต้ ที อี ปีสองนะครับเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาเอารูปขึ้นตรงนี้เลยนะฮะ